ซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์แนวดราม่าโรแมนต์แฟนตาซีอย่าง มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง เป็นซีรีส์ที่ทำให้รู้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นต้องมีทุกข์ เรื่องนี้เนี่ยทำให้เห็นแบบชัดเจนไปเลยค่ะ เพราะแต่ละด่านเคราะห์ที่เหล่าตัวละครและเราเหล่าคนดูทั้งหลายต้องผ่านไปแต่ละด่านนั้น พูดได้ว่าสะบักสะบอมกันอย่างถ้วนหน้า กะเอาน้ำตาเนี่ยแห้งเหือดกันเลยทีเดียว โดยซีรีส์จะพูดถึงโศกนาฏกรรมของเหล่าเทพเซียน เริ่มจากแม่นางเอกเทพธิดาบุปผาที่มีความรักแต่ก็ได้พบกับความผิดหวัง ทำให้เจ็บช้ำจนทำให้ต้องขิด ก่อนจะตายจากไป นางได้คลอดลูกสาวเอาไว้ นั่นก็คือนางเอกค่ะ จินมี่น้อย เมื่อลูกของนางเกิดมา นางอ่ะก็ให้ลูกกินยาไร้รักตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นยาสุดฮอตฮิตประจำโลกเทพเซียน พอๆกับน้ำลืมเลือนนั่นแหละค่ะ พอจินมี่เริ่มโต นางเติบโตโดยมีนิสัยที่ค่อนข้างไร้เดียงสา บริสุทธิ์แบบแสบลูกตา ถูกเลี้ยงมาแบบไข่ในหิน เพราะเหล่านานาที่เลี้ยงดูมาเนี่ย ก็ไม่อยากให้น้องน่ะ ประ- ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับแม่เหมือนเดิมในอดีตอีกแล้ว จินมี่เนี่ยก็เลยไม่ได้รู้เรื่องราวของโลกภายนอกเลย แน่นอนค่ะ เรื่องความรักน้องไม่มีทางเข้าใจได้แน่ๆ ที่หนักกว่านั้นก็คือ จินมี่ในช่วงแรกๆเนี่ย น้องเนี่ยแบ่งชายหญิงไม่ออกด้วยซ้ำไปค่ะทุกคน แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของจินมี่น้อยเลยก็ได้ค่ะ เพราะวาสนาก็ได้นำพา ได้มีนกตัวหนึ่งบินตกลงมาณที่แดนบุปผานี้ ด้วยความเร็วสูง ตัวไม่เกรียมเหมือนไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนกตัวนั้นก็คือพระเอกเฟิ่งหวงนั่นเองค่ะ เทพอาคีบุตรชายคนรองขององค์เง็กเซียน คือในช่วงแรกๆเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้มาแบบใสๆเลยค่ะ มีเฮฮาบ้างจากท่านอาบุพเพ องค์หญิงซุยเหอในตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยอาบยาพิษเท่าไหร่ แต่แอดเนี่ยไม่หลงกลหรอกค่ะ ทำไมรู้ไหมคะทุกคน เพราะเรื่องนี้มีเง็กเซียนไงคะ แถมไม่ได้มีคนเดียวด้วย ยังแถมฮองเฮามาด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฮองเฮานี่แหละค่ะ เป็นตัวสารตั้งต้น หาคอนเทนต์ต่างๆ ทำเอาคนดูอยากหยุมหัวนางทุกตอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเน้นย้ำเลยนะคะว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเซียนจากเผ่าสวรรค์เนี่ยที่ดูดีเสียเหลือเกินเนี่ย แต่ก็ใช่ว่าจะดีกว่าเผ่ามารเสียที่ไหน ก็คือมีรักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดา บางเรื่องเนี่ยหลงหนักมากกว่ามารอีกด้วยซ้ำนะคะ คนของเอ่อเผ่าสวรรค์เนี่ยเราเห็นมาหลายเรื่องแล้ว อาจจะมีบางตอนนะคะที่อยากจะหยุมหัวน้องจินมี่อยู่เหมือนกัน อะไรจะใส่ซื่อขนาดนั้น แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะน้องเนี่ยถูกเลี้ยงมาแบบนั้นมาโดยตลอด และไม่เคยออกจากแดนบุปผาเลยสักครั้ง ได้ออกก็ตอนที่เฟิ่งหวงมาถึงที่แดนบุปผานี่แหละค่ะ อีกตัวละครหนึ่งนะคะที่น่าเห็นใจและน่าสงสารมากๆเลยก็คือเซียนปลาน้อยรุ่นวี่ค่ะ เมนแอดเองค่ะคนนี้ ถึงเรื่องเส้นความรักเนี่ยอาจจะเห็นแก่ตัวไปบ้างนะคะ ตรงที่ว่าต้องการให้จินมี่เนี่ยอยู่กับตัวเอง นั่นอาจเป็นเพราะรุ่นวี่เป็นพี่ชายคนโตของเฟิงหวงนะคะ แต่ว่าคนละแม่กัน ถ้าหากเฟิงหวงคือลูกรัก รุ่นวี่ก็เหมือนลูกชังค่ะ แล้วคนอย่างฮองเฮาน่ะ ก็คงไม่รักรุ่นวี่เหมือนลูกแท้ๆอยู่แล้วค่ะ เหมือน อืม ความรับผิดชอบและความกดดันทุกอย่างเนี่ยมาตกที่รุ่นวี่ แถมยังไม่เคยได้รับความรักเลย พอจินมี่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นแก่ตัวไปบ้างในเรื่องของความรักนะคะ แต่ความสัมพันธ์พี่น้องระหว่างเฟิงหวงกับรุ่นวี่เนี่ยไม่มีปัญหาแม้แต่อย่างใดนะคะ ก็เติบโตมาด้วยกันจะมีความผูกพันกันมากเลยทีเดียวค่ะ จริงๆแล้วปมเรื่องความรักและความเจ็บปวดทั้งหลายมันเกิดตั้งแต่รุ่นพ่อแม่แล้วค่ะ พอเกิดการผิดหวังขึ้นมา ส่งผลให้มีจุดจบที่ไม่ดี ก็ต้องหาวิธีปกป้องใช่ไหมคะ แล้วคนที่ได้รับวิบากกรรมเนี่ย ได้รับผลของทั้งหมดเนี่ย ก็คือรุ่นลูกหลานค่ะ ช่วงหลังๆนี้เรียกได้ว่าน้ำตาแทบจะแห้งค่ะ ซีรีส์จะค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆค่ะ สามารถบิ้วอารมณ์ได้ดีทีเดียวเลย ดูแล้วอินตามเลยค่ะ เรื่องการแสดงไม่ต้องพูดถึงค่ะ ระดับแถวหน้าแห่งวงการ ไม่มีการปราณีอยู่แล้วค่ะ รวมๆแล้วก็คือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์จีนน้ำดีเลยนะคะ ฉากและ ซี จี อลังการมากๆ เสื้อผ้าการแต่งหน้าของนักแสดงเนี่ยก็หล่อสวยเกือบทุกคนเลยค่ะ ก็ถ้าอยากดูนะคะ ก็สามารถดูได้ใน วี ที วี เลยนะคะ มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยเลยค่ะ ใครยังไม่เคยดูเนี่ยต้องไปลองดูนะคะ เป็นการสร้างเสริม skill ตับทองอีกวิธีหนึ่งค่ะเรื่องนี้ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน